คนเราจะมาเอิมห่อของไปให้เพื่อนๆกัน ห่อว่าไม่กิน ขออีกทุกคนเรามา เดี๋ยวเรามา ได้ เราจะมาแพ็คของให้เพื่อนๆกัน ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเลยนะ แล้วก็ส่งที่อยู่ เรามีอะไรจะอวด เราไปงานไปปิดทอง แล้วเราอะก็ไปเล่นปาลูกโป่งแล้วทีเนี้ย ปลาไม่ไม่ได้สักตัวแล้วพอทีเนี้ยก็พอเราปลาแล้วก็ได้มา นี่ เคเบ เราเลือกเป็นเคเบนะทุกคน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งอ่ะเราจะทำซากุชิรูปเคเบ โอเค มานะ แต่ว่าทุกครั้งวันนี้เราจะ จะมาทำ จะมาแพ็คของให้คนดูกัน มา มา ทุกคนเลือกให้หน่อยจะเอา อันไหนดี โอ้ยเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะทุกคน มันมองไม่เห็น อะไร ปุ๊บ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  เหมือนลำไส้เลย เดี๋ยวนะทุกคน เรามึน เออ เอา อะไรอ่ะ ไม่มีไฟเหรอ เอา อ๋อได้แหละ อ่ะ เปิดไฟเรียบร้อย เราจะเอาวันไหนดีอะทุกคน อืม มีหลายอันเลย เราแต่เรารีวิวทุกอันก็ไม่ได้นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันไม่ทัน เพราะมันเยอะมาก พูดถึงนะมันไม่เยอะใช่ไหม ทุกคนมองไม่เยอะใช่ไหม แต่ที่จริงอ่ะมันเยอะมาก อืม ให้ดูแค่สามอันสี่อันก็พอละ เพราะว่ามันไม่ทันนะ เป็นรูปผู้หญิงถือดินสอ ดินสออะไรใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่รู้ บ้าบอ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรูปธรรมชาติดอกไม้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นเหมือนกระดาษโน้ตแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็กระถางต้นไม้ โอเค แต่ว่าเราอ่ะจะเลือกเป็น เราว่าเห็นอ่ะ อันเนี้ยมันอลังการ ก็คืออันนี้ เอาเอาอันนี้นะ แล้วก็เราจะ เราจะให้ เราจะให้สามอันนะคะ โอเค ก็จะใส่กล่อง อืม โอเค เดี๋ยวเราจะไปเลือกสกุชชี่ใส่กัน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่มันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราที่เหลือเราจะเก็บนะ โอเค เราจะเลือกสกุชชี่มาใส่ อันที่ดีที่สุด มันจะไม่เอาหรือเปล่านะ นี่ อันที่เราจะให้ก็คือเป็นปืน ถ้ามันพังตรงไหนทุกคนก็เอาสเต็ปไปปิดได้นะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรเลย มันไม่พังนะ ตอนเนี้ย แต่ถ้าทุกคนได้ไปมันก็ จะไม่เป็นไร ถ้าทุกคนได้ไปแล้วมันพังอ่ะก็ เอาพลาสติกมาปิดหรือไม่ก็ กาวนะคะ จะใส่ไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ เห็นปะนี่ อ่ะ ต่อไป เอาธงประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ เราจะให้อันนี้กับทุกคนใส่เข้าไป นี่ ให้อีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ ธงประเทศไทยเราให้ไม่ได้เลย เพราะว่าเรารักมาก มันสโลว์มากใครจะไปให้ แต่เราก็เลือกอันที่สโลว์ให้นะ จะให้เป็น เป็นรูปอะโวคาโด เรียกถูกปะก็ไม่รู้ นี่เป็นรูปอะโวคาโด รูป จำชื่อไม่ได้ มันก็ใส่ไปก่อนนะ กล่องมันเต็มแล้วอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ปิดเลย ปุ๊บ ปิดทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิว ของที่เราสั่งมาด้วย แต่ว่าเดี๋ยวไปดูคลิปอื่นนะ จะถ่ายตอนนี้แหละ แต่ว่าให้จบคลิปนี้ก่อน โอเค โอเค เราก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะ เราจะติดสติกเกอร์นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวก่อน เราติดก่อน มันขาดอ่ะ ขาด
ไปเปิดไฟทำไมอะลูก
ก็ถ่ายคลิปอะ มันขาดอะทุกคน มันขาดง่ายเกินไป เปล่า คิดถึงพี่ตาสนิทคิดถึงพี่
ถึงพี่ไตและพี่ซอยสนิทคิดถึงพี่ทิศและที่อยู่ข้างบ้าน
ตัว พี่เชียว คิดถึงพี่ตาสนิทคิดถึงพี่นี่เกลือลิชาวบ้าน ตัวพี่ชา จะไปโรงพยาบาล โอเค แต่เราจะใช้เมจิกเขียนไปตรงนี้ เอาเมจิกก่อน ที่ฉันไป เขียนติดปก โอเคติดอยู่ เราจะเขียนคำว่าแพ็ค
ไปไปไปไม่ไม่เอาไปเอ้ย กินเลยอิ่มแล้ว ไปอ่ะ
สีไม่ค่อยแจ่มเลยทุกคน ไปเอาสีอื่นก่อนแล้วก็จะเขียนด้วย สีมันเหมือนไอ้นี่แต่ว่าคนละยี่ห้อสีสีอะไรเหมือนกัน โอเค ไปเปลี่ยนเมจิกมาแหละ แล้วก็เขียนก่อนแพ็คของให้คนดู โอเคแหละ แพ็คของให้คนดู ปั๊บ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  โอเค โอเคทุกคน บ๊ายบาย ใคร
เนาะอ่ะ ทำแบบได้
ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกที่อยู่ได้เลยนะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรง เมืองอะไรก็คอมเมนต์มาบอก เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปคลิปเนี้ยเดี๋ยวจะลงก่อนแล้วทีเนี้ย เราก็จะไปถ่ายรีวิวสัก ไม่ใช่สกุชี่อะมันเป็นของเล่นทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บค่ะ ส่งที่อยู่มาด้วยนะ บ๊ายบาย